ไม่พูด เลือดเย็น ติดยา Fajar นักค้ายาสมุนไพร สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับ Tanisorn นะครับและนี่คือ ประวัติ boss ใน sifu ครับผมแบบฉบับย่อนะครับ แล้วก็ตามความเข้าใจของผมเองด้วยนะครับผม โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ boss ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ Fajar นักค้ายาสมุนไพรนะครับ เขาเป็น boss ตัวแรกในเกมนะครับ แล้วก็ยังเป็นคนที่สังหารตัวเอกตอนเริ่มเกมอีกด้วยนะ หลังจากนั้น 8 ปีครับผมที่เขาได้ร่วมงานกับหยางนะครับ แล้วก็บุกไปฆ่า sifu นะครับผมหรือว่าพ่อของพระเอกนั่นเองนะครับ เขาก็ผันตัวมาเป็นพ่อค้ายานะครับทำงานอยู่ในโกดังเล็กๆแห่งหนึ่งนะ แล้วก็มีแบบว่าเงินเถื่อนในแบบการค้ายาการไปแบบ ทวงหนี้อะไรประมาณนี้นะครับ จนตัวเอกเราได้ไปเจอเข้านะ แล้วก็ เข้าแก้แค้นเขาได้ที่สุดครับผม อาวุธประจำตัวที่เขาใช้นะครับ จะเป็นมีดมาเชเต้นะ เป็นอาวุธที่ติดตัวเขาตั้งแต่ 8 ปีก่อนจนถึงปัจจุบันจนตัวเอกโตเลยนะครับ เกร็ดความรู้ครับผมจากคลิปนี้นะครับก็คือ จริงๆก็ผม Fajar นะครับผม ไม่ได้แค่ขายยานะครับ แต่อาจจะเสพยาด้วยนะ เพราะว่าเห็นได้จากซองอังเปาที่หยางนะครับ ส่งมาให้ Fajar นะครับผม แล้วก็คงจะแบบว่าป่วยนะครับผลข้างเคียงจากการเสพยานะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ชื่อของ Fajar นะครับผมมาจากภาษาแอโรบิกนะครับ ซึ่งแปลได้ว่ารุ่งสางหรือว่าที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสื่อถึงว่าเขาเป็น boss ตัวแรกของเกมนั่นเองนะครับผม โอเคผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะ ได้สาระได้อะไรกันบ้างนะครับผมก็ ขอให้ดูคลิปสนุกครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย